ก็เห็ดปวกครับ กำลังจุ่ม
มันเอาเสกเราเห็นอยู่บ่
ใส่สิเห็นหยังบ่ได้มากรีดยาง เก็บเห็ดปวกครับเก็บเห็ดปวก
เก็บกองไว้ก่อนนะ
ได้แกงได้ป่นก็ไข่ก็ ที่นี่มันดอกใหญ่ มันจะดอกน้อยๆมันบ่บาน
อยู่แค่นี้บ่คือบ่เลาะหานี่
ดอกอ้วน
เนี่ย
อู้จุ่มพอยัง
จะหักอีกเลย ยังก็พอ
อืม ปวกพ่อไว้แต่เมื่อคืน ตีสามตอนนี้สิบโมงสิบกว่าสิบโมงยังบ่ทันได้ใหญ่ อือมันดอกบ่ใหญ่ ดอกน้อยๆ ปากอีปิงอยู่
นี่พ่อมันแม่นใหญ่ๆมันก็บ่ใหญ่แฮง
ดอกน้อยก็เอา ย่านคนมาพ้ออีก จำเป็นต้องเอา มื้อแลง คนยังเลาะหลายยามมื้อคืน
อันนี้ก็ย้านเตยมาบ่แม่นหยังดอก เจ้าได้นอนอยู่นี่ก็บ่ว่าอยู่ อืม อืม อืมดอกน้อยๆหนึ่งแม่นมันใหญ่ได้มันก็บ่ใหญ่เท่าใดดอกนะ
ทำนี่แหละเนี่ยมันบานขึ้นมา
อืมนั่นแหละ มันก็แม่นบ่
อืม
โอ้
เห็ดปวกแคะ
โอ้หัก หายเลยน่ะดอกตัวนี้
ผลงานครับ ได้ส่ำนี้แหละมีแต่ดอกน้อยๆ <laughs> จุ่มๆ เก็บขายแกงกินแลงพอดี
ผลงานจากเมื่อคืน
<laughs>
มองคือว่า อืม อยู่ไร่ไหนอยู่ไหน ไร่น่ะ
นะพอดีแกงสด
อยู่ไร่ตุข่อยน่ะ
อยู่ไหน
คำคำ
อืมอยู่ไร่ตุข่อยนี่ล่ะ
คำละ
อยู่สาบ่นี่
สิบดอก
อยู่ในสวนยาง
คำละสิบดอก
อืม
มันอยู่ตื้นมันเลยดอกน้อย ครับครับ
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแกงเห็ดปวกตำมะขัว แซ่บๆไปเด้อจ้าไปเด้อพ่อไหนเห็ดปวกพี่ตะดอกมักใหญ่ แซ่บ